เสร็จแล้วครับทุกคนสูตรง่ายๆทำง่ายจริงๆชอบอะไรก็ใส่เข้าไปครับ อืมมะม่วงเบา รสมาก อืม ว้าย อืมมาทำแจ่วกินกับมะม่วงเบาพอดีได้มะม่วงเบามาก็เลยเอ๊ะรอบนี้แจกสูตรดีกว่านะครับทุกคนเอาน้ำตาลน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายอะไรก็ทุกคนเยอะหน่อยนะครับ ใส่กะปิใส่ทีละนิดทุกคนมันเติมได้ปิปลาร้าขอไม่บอกยี่ห้อเพราะถ้าบอกแล้วทุกคนก็ต้องทำไมไม่ใช้ตัวนั้นทำไมไม่ใช้ตัวนี้ เอาที่ชอบทุกคน น้ำปลาครับก็คือใส่ทุกความเค็มแต่ว่ากี้ว่าเน้นปลา พริกป่นครับ หลักการคือใส่แบบยังไม่ต้องท่วมน้ำตาลนะทุกคน ถ้าน้ำตาลทรายก็ใส่แบบพอให้มันแบบเหมือนยังอุ้ยทำไมมันยังน้ำมันไม่พอแต่จริงๆเดี๋ยวเราใช้วิธีการคือคนไปเรื่อยๆใส่หอมแดงลงไปก็ได้ครับทุกคนอาจจะดูอุ้ยมันไม่พอน้ำมันยังไม่พออย่าพึ่งคนไปเรื่อยๆก่อนนี่ทุกคนเนื้อสัมผัสเขาจะค่อยๆมาเรื่อยๆนะครับทุกคนเราก็ต้องคนต่อไปเรื่อยๆจริงๆอ่ะน้ำตาลมันยังไม่ละลายหมดด้วยซ้ำไปครับทุกคนแต่ว่าเราก็ชิมก่อนก๊อกนึง อืมหวานมากอย่างเงี้ย <laughs> อ่ะ จริงๆอาจจะแบ่งได้สองถ้วยด้วยซ้ำปลาร้า น้ำปลา คือพวกเนี้ยกะปิของแต่ละบ้านก็รักไม่รสชาติไม่เค็มไม่เท่ากัน เสร็จแล้วครับทุกคนสูตรง่ายๆทำง่ายจริงๆแต่ว่ามันต้องแบบค่อยๆปรุงไปเรื่อยๆครับ อืมเดี๋ยวไปแช่ตู้เย็นสักคืนหนึ่งมันจะเหนียวๆกว่านี้ อืม มะม่วงเบาได้มาสดๆอ่ะ หอมมาก หอมกลิ่นยางครับทุกคน